สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูจะมาสรุป ความรู้หน่วยที่ 6 นะคะ ชีวิตในสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งจะกล่าวถึง พวกระบบนิเวศไบโอมต่างๆนะคะ โดยระบบนิเวศเนี่ยนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่า ecosystem นะคะ ecosystem นะคะ ซึ่งก็หมายถึงเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง กลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะที่อยู่ในแหล่งเดียวกันเนาะแล้วก็มีความสัมพันธ์กัน ทีนี้มันก็จะมีพวก องค์ประกอบของระบบนิเวศ แล้วก็มีประเภทของระบบนิเวศ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นนะคะ เรามาดู ระดับ ของการจัดระบบนะคะในระบบนิเวศตั้งแต่หน่วยที่เล็กไปหาหน่วยที่ใหญ่นะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ การจัดระบบของสิ่งมีชีวิตนะคะจากเริ่มจากหน่วยที่เล็กกว่านะคะไปหาหน่วยที่ใหญ่กว่า เราจะเริ่มที่ organism นะคะ organism แปลว่าสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นปลา คน นกอะไรพวกนี้นะคะหรือพืชหรือต้นไม้ต้นหนึ่ง อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ทีนี้เมื่อสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน เช่นเป็นปลาเหมือนกัน เป็นคนเหมือนกัน มาอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยเราจะเรียกว่า population หรือประชากรนะคะ คุณครูขอใช้อักษรย่อนะลูกนะ สมช คือสิ่งมีชีวิตนะคะสิ่งมีชีวิตเดียวกัน ส่วนปชก คือประชากรนะคะ ประชากรก็คือสิ่งมีชีวิตเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ทีนี้เมื่อสิ่งมีชีวิตมีการมารวมกลุ่มกันเกิดขึ้นนะคะ อยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันนะคะ ก็จะเรียกว่า community หรือกลุ่มของสิ่งมีชีวิต มันก็ จะเกิดจากสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปนะลูกนะในภาพคุณครูก็จะวาดแบบมีปลา มีกลุ่มปลาหลาย ๆ ตัวนะคะครูวาด 2 ตัว แล้วก็มีสาหร่ายนะคะก็เป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตมี 2 ชนิดนะในพื้นที่เดียวกันนะคะ ถ้านักเรียนนั่งอยู่ที่บ้าน สิ่งแวดล้อมที่บ้านใช่ไหมคะ ก็จะมีครอบครัวเรา มีคน มีครอบครัวสมาชิกในครอบครัว มีประชากร ของมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีสิ่งมีชีวิตตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปกลายเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิต ทีนี้กลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะที่อยู่ในระบบนิเวศนะคะมีความสัมพันธ์กับระบบนิเวศเราก็จะเรียกว่า ecosystem ก็คือหน่วยนี้แหละที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะก็คือระบบนิเวศเนาะก็จะเป็น ในระดับที่ใหญ่ขึ้นมาเนาะก็คือจะกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็คือระบบนิเวศทั่วไป หรือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันก็ได้ทีนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นไบโอมนะคะไบโอมเนาะแล้วก็ ก็จะเป็นสเกลที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นไบโอสเฟียร์นะคะก็คือโลกของเรา ไบโอมเนี่ยนะคะเราเรียกทับศัพท์ไปเลยว่าไบโอมนะคะ ก็คือระบบนิเวศที่เหมือนกันอยู่ในเขตภูมิประเทศใกล้กันเหรอ นะภูมิภาคนะคะประมาณนั้น แล้วก็บันทึกไปแล้วก็จดไปเลยนะคะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของ องค์ประกอบนะคะ คุณครูขอลากเส้น คั่นก่อนนะคะแบ่งพื้นที่ก่อนคุณครูก็เอาสติกเกอร์มาไว้ด้านขวามือ คือคิดว่าจะใช้สติกเกอร์นะคะแต่ว่ามันนานในการ crop ตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลากเส้นดีกว่า นะคะ สักครู่ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของ องค์ประกอบของ ระบบนิเวศว่ามีอะไรบ้างนะคะมันก็จะมีส่วนประกอบอยู่2อย่างด้วยกันนะคะองค์ประกอบของระบบนิเวศนะ อันแรกนะคะ อันแรกก็คือเป็น องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต นะเดี๋ยวหาไฮไลท์ นะอันแรกเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต นะคะ อันที่สองก็เป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตมาอยู่ร่วมกันนะคะกลายเป็นระบบนิเวศขึ้นมาแล้วก็เกิดความสัมพันธ์ต่อกันนะคะ องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเนี่ยจะมีอยู่3ประเภทด้วยกัน เราก็จดไปนะคะ โอเคนะคะ สีเขียว โอเคอันที่1นะคะก็คืออนินทรียสารนะคะอนินทรียสารนะคะก็คือเป็นสารที่ เขาเรียกอะไรไม่มีชีวิตนะคะก็จะมีพวกธาตุ คาร์บอนออกซิเจนมีน้ำนะคะ H2O แล้วก็มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะนี่ก็คือองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตอันแรกนะคะเป็นอนินทรียสารนะคะเป็นองค์ประกอบหลักสำคัญในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเป็นธาตุพื้นฐานนะคะอันที่2อินทรียสารนะคะก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรต ไขมันนะคะ ก็เป็นสารอินทรีย์ที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตเนาะเราก็กินอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อันที่ 3 พวกสภาพแวดล้อมนะคะทางกายภาพ ก็จะมีพวกอุณหภูมิ แสง ความชื้น ค่า pH นะคะความเค็มอะไรพวกนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็น ปัจจัยจำกัดนะลูกนะในการถ้าเป็นพืชก็คือเป็นปัจจัยจำกัดในการเจริญเติบโต พืชต้องใช้ปัจจัยพวกนี้นะคะเรามาดูที่ 2 เป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ องค์ประกอบที่มีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ทีนี้เราจะแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็น 3 ประเภท หลักๆเลยนะคะ ขอใช้สีส้ม อันที่ 1 ก็คือผู้ผลิตนะคะ ก็คือเป็นหน้าที่ในระบบนิเวศทำหน้าที่เป็นผู้ผลิต ผู้ผลิตภาษาอังกฤษก็คือ producer นะคะ producer ใครบ้างเป็น producer ก็จะเป็นพวกพืชนะคะ พืชที่มีสีเขียวเนาะ มีพืช มีสาหร่ายนะคะ แล้วก็มี ในกลุ่มของแบคทีเรียบางชนิด นะคะ อันนี้ก็คือเป็นผู้ผลิตให้กับโลกใบนี้ แบคครูเขียนย่อนะ BAC นะคะ แบคทีเรียครูขอเขียนย่อๆนะคะ อันที่ 2 ก็คือผู้บริโภค ผู้บริโภคก็เราจะใช้คำว่า consumer นะคะ ซึ่งความว่าผู้บริโภคเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นอีก 4 ประเภทย่อยๆนะคะ consumer ผู้บริโภคหรือคนที่กินเนี่ยนะคะสร้างอาหารเองไม่ได้เนี่ยต้องกินสัตว์อื่นเนี่ยต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ย นะแบ่งตามการกินก็จะมี 1 2.1 นะคะกินพืช ถ้ากินพืชจะเรียกว่าพวก herbivore นะคะ ก็จะมีพวกวัวควาย ช้าง ม้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแมลงนะคะกลุ่ม 2 กินสัตว์เป็นอาหารก็คือเรียกว่า carnivore นะคะกลุ่มผู้บริโภคสัตว์คือ carnivore ก็ใครล่ะ พวกนักล่าทั้งหลายเสือ สิงโตนะคะ งูบางชนิดนะคะอันที่ 3 กินทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะคะเป็นผู้บริโภคทั้งพืชทั้งสัตว์ อันนี้จะเรียกว่า omnivore นะคะเรารู้จักแกงอ่อมไหมมีทั้งพืชทั้งสัตว์มีทั้งเนื้อทั้งสัตว์นะคะแกงอ่อม omnivore อันนี้ก็จะเป็นพวกคนไก่หมู นะคะเป็ดนะกินทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ แล้วก็อันที่ 4 ผู้บริโภคซากนะคะกินทั้งซากพืชซากสัตว์นะคะ detritivore นะคะ detritivore นะคะอ่านยากนิดนึงซากพืชซากสัตว์นะ มีไส้เดือน มีพวกกิ้งกือนะคะกินซากพืชซากสัตว์อะไรพวกนี้ ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ กินเฉพาะซากสัตว์เลย เราจะเรียกว่า scavenger นะคะกินเฉพาะซากสัตว์นะก็คือพวกแร้งนะคะแร้งนี่กินเฉพาะซากสัตว์ นะ scavenger เรียกว่า scavenger นะคะต่อไป หน้าที่อันดับ 3 ก็คือเป็นหน้าที่ของ ผู้ย่อยสลายนะคะอันที่ 3 นะ ผู้ย่อยสลายหรือ decomposer นะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า decomposer ก็ได้แก่เชื้อราแล้วก็แบคทีเรียนะคะ เชื้อราแบคทีเรีย เป็นผู้ย่อยสลายของโลกใบนี้นะคะ สร้างอาหารเองไม่ได้ต้องมาย่อยเอาย่อยซากของสิ่งมีชีวิตนะคะ ให้เป็นสารโมเลกุลเล็กแล้วก็ดูดซึมไปใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค เดี๋ยวขอย้าย สติกเกอร์ที่ดาวน์โหลดมาก่อนนะลูกนะ นะคะทีนี้เราก็จะไปดูในส่วนของความสัมพันธ์ในระบบนิเวศนะคะ ก่อนอื่นขอตกแต่งตรงนี้นิดนึง แทรกแทรกแซมแซมนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ดาวน์โหลดมาฟรีเพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับ เลคเชอร์ของเรานะคะ สักครู่ ลากเส้นคั่นเนื้อหาก่อนเดี๋ยวเราสับสนนะคะ ก่อนจะไปขึ้นความสัมพันธ์ในระบบนิเวศนะ โอเค ไฮไลท์หัวข้อด้วยให้เรียบร้อยนะคะ หัวข้อที่2ผ่านไปนะคะ ทีนี้เอาสีส้มๆเหลืองๆความสัมพันธ์ในระบบนิเวศนะคะ ความสัมพันธ์ในระบบนิเวศคุณครูจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ อันที่1คือสิ่งมีชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ผู้ใช้ตัวย่อนะลูกนะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมหนูเขียนแยกออกมานะคะ ขีดเส้นลากก็ได้ ไม่ลากก็ได้ เขียนว่า1ก็ได้นะ เป็นแบบข้อ1เลยนะคะ สมช.นะคะ คุณครูขอใช้ตัวย่อนะ ย่อมาจาก สิ่งมีชีวิตนะคะ บวกกับ สวล สวล ย่อมาจากสิ่งแวดล้อมนะคะ เราจะต้องประหยัด พื้นที่ในการเขียนแล้วเขียนตัวย่อนะคะ องค์ประกอบอันแรกก็คืออุณหภูมินั่นเองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมปัจจัยแรกก็คืออุณหภูมินะคะ อุณหภูมิเนี่ยส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตนะคะทำให้เกิดพฤติกรรมอย่างเช่นการจำศีลนะคะ แล้วก็การอพยพ การหนีหนาวของนก อพยพมาจากจีนนะคะ บางครั้งก็ทำให้เกิดโรคระบาดด้วยนะคะ การจำศีลของสัตว์หน้าหนาวหาอาหารยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปัจจัยที่2 น้ำหรือความชื้นนะคะ อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำเนี่ยเป็น จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราเองนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำเป็นองค์ประกอบ นะคะ มากกว่า 70% แล้วก็ทั้งพืชทั้งสัตว์เนี่ยล้วนต้องการน้ำในการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็อันที่3 แสงสว่าง ดูไปเหมือนกับเรียนเรื่องปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชเลยนะคะแสงสว่างอันนี้ก็คือจะมีผลต่อพืชเนาะเพราะว่าพืชต้องใช้แสงในการสร้างอาหาร นะคะแล้วก็อันที่4ก็คือในเรื่องของความกดดันอากาศนะคะ เมื่อก่อนเราเรียกความกดอากาศเนาะนะคะอันนี้ก็คือมันจะส่งผลต่อ วิวัฒนาการ ของมนุษย์ยกตัวอย่างเช่นคนที่เกิดอยู่บนที่หนาวเย็นคืออยู่บนภูเขาสูงอย่างเงี้ยนะคะอาศัยอยู่บนภูเขามนุษย์ภูเขาเนี่ยนะคะคนที่เกิดบนภูเขานะ ร่างกายเนี่ยก็จะมีในส่วนของ เซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงออกซิเจนเนี่ยนะคะหรือ RBC เนี่ย Red Blood Cell นะคะมีปริมาณมากกว่าคนที่อยู่ข้างล่างของภูเขาหรือคนที่อยู่ในที่ราบเช่นเรา นะคะ แล้วก็ มันก็จะไปมีผลกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ทะเลลึกนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยมีการเจริญเติบโต ได้ช้านะคะ สำหรับความกดดันอากาศ ในทะเลก็มี แรงดันนะลูกนะยิ่งลึกยิ่งแรงดันสูงนะคะ ต่อไปปัจจัยที่5กระแสน้ำนะคะ กระแสน้ำเนี่ยมีผลต่อความเข้มข้นของ ออกซิเจนนะที่มันจะเปลี่ยนไปนะคะ มีกระแสน้ำ แล้วก็มีกระแสน้ำแล้วก็จะต้องมีในส่วนของกระแสลมนะคะที่6กระแสลม อันนี้จะทำกระแสลมเนี่ยจะทำให้เกิดการกระจายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตแล้วก็จินตนาการถึง เกสรของดอกไม้ของพืชนะคะเมล็ดปิดปลิวนะคะ พายุกระแสลม ทีนี้อันที่7อันสุดท้ายก็คือความเป็นกรดเบสหรือคำว่าค่า pH นั่นเองนะคะ ค่า pH เนาะก็จะมีผลต่อการทำงานของเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา นะคะอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยในสิ่งแวดล้อมที่มีผล กับร่างกายของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ ทีนี้เราไปดู อันที่2นะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองอันที่1เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหม ทีนี้ อันที่2เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองนะคะ อันนี้เราน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาแหละนะคะจะเป็นในส่วนของภาวะต่างๆนะคะ ที่เราที่สัตว์อยู่ร่วมกันแล้วก็มีการได้ประโยชน์เสียประโยชน์นะคะ จริงๆมันมีเป็น10อันเลยแต่ว่าเราก็สามารถเรียนเฉพาะที่มันเป็นหลักๆได้นะคะสัก 7-8 อันนะคะมาดูอันแรก Mutualism นะคะครูขอเขียนภาษาอังกฤษก่อนเลยนะ mutualism ภาษาไทยก็คือภาวะพึ่งพานะคะภาวะพึ่งพา ภาวะพึ่งพากันเนี่ยก็คือเวลาที่เขา อยู่ด้วยกันนะคะเขาจะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะยกตัวอย่างเช่นไลเคนไลเคนเนี่ยเกิดจากราแล้วก็สาหร่ายเนี่ยมาอยู่ร่วมกันนะคะ ต่อไปจะเป็นแบคทีเรียในปมรากถั่วนะคะซึ่งจะทำหน้าที่ในการช่วยตรึงถั่วตรึงไนโตรเจนให้กับถั่วนะคะแล้วก็โปรโตซัวในลำไส้ปลวกนะคะซึ่งมันจะมีเอนไซม์ช่วยย่อยเซลลูโลสเนาะปลวกกินไม้อะไรอย่างเงี้ยไอตัวปลวกไม่มีเอนไซม์ย่อยนะแต่ว่าตัวโปรโตซัวตัวนี้มีนะคะ ความสะอาดอย่าลืมนะลูกสัญลักษณ์เป็นบวกบวกนะคะภาวะพึ่งพากันอยู่ด้วยกันได้ประโยชน์แยกจากกันตายนะคะต่อไปอันที่2นะคะ proto cooperation นะคะ proto cooperation นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะเป็นภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันเราเขียนสั้นๆก็ได้นะคะ อันนี้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปนะลูกนะสามารถแยกกันอยู่ได้นะคะไม่เป็นอะไรนี่คือข้อแตกต่างนะ ยกตัวอย่างเช่น ดอกไม้ทะเลหรือว่า sea anemone นะคะกับปูเสฉวนนะคะแล้วก็ เพลี้ยกับมดดำนะคะดอกไม้ แล้วก็แมลงนะคะ ไม่พอนะคะ นกเอี้ยง นะคะเดี๋ยวคุณครูขอขยับ แป๊บหนึ่ง นกเอี้ยงแล้วก็ ควายนะคะก็จะเป็นภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะมาอยู่ด้วยกันแล้วแบบได้ประโยชน์ทั้งคู่นะคะ นกเอี้ยงแล้วก็ควายนะลูกนะ อันนี้ก็คือได้ประโยชน์ทั้งคู่เหมือนกันกับภาวะพึ่งพาแต่ว่าแยกจากกันได้ ต่อไปที่3นะคะ commensalism นะคะนี่เป็นภาวะ อิงอาศัยนะคะภาวะอิงอาศัยนะคะ อันนี้ก็คือ มีคนที่แบบ ได้ประโยชน์อีกคนนึงก็ไม่ได้ไม่เสียนะคะสัญลักษณ์จะเป็นศูนย์นะลูกยกตัวอย่างเช่นเหาฉลามแล้วก็ปลาฉลามนะคะ เหาฉลามไม่ใช่เป็นตัวเหานะเป็นปลาเล็กปลาน้อยนะคะเป็นนักล่าเหมือนกันปลาเล็กปลาน้อย มีดอกไม้ทะเลปลาการ์ตูนนะคะแล้วก็มีพวกกล้วยไม้ที่เกาะอยู่กับต้นไม้ใหญ่นะคะ ได้ประโยชน์ได้ที่อยู่อาศัยจากเขาเนาะส่วนต้นไม้ใหญ่ไม่ได้แล้วก็ไม่เสียประโยชน์อะไรแล้วก็พวกนกที่ทำรังบนต้นไม้นะคะ โอเค นะคะต่อไป3มาแล้วนะคะต่อไปนะคะ เราไปดูในส่วนของอันที่4นะคะ เปลี่ยนสีนิดนึงนะคะเพื่อความหลากหลาย สีเขียว โอเค อันที่4นะคะก็คือเป็นภาวะ parasitism นะคะนี่เราชอบพูดจิกกัดเพื่อนบ่อยๆ ก็คือเป็นภาวะปรสิตนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือภาวะปรสิตเนี่ยจะเป็นคนนึงได้ประโยชน์คนนึงเสียประโยชน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นกาฝากต้นไม้นะคะ รู้จักต้นฝอยทองไหมฝอยทองนะคะกับต้นไม้นะคะ เจาะน้ำเลี้ยงของต้นไม้ตาย เหากับคนนะคะ แล้วก็พยาธิกับคนนะคะ เป็นต้น อันนี้คือภาวะปรสิตนะคะ เราลืมเขียนเครื่องหมายอันที่3เอาบวกลบบวกโอ้ยบวก0นะคะ ต่อไป เรามาดูอันที่ 5 กัน อันที่ 5 นะคะ predation นะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาวะล่าเหยื่อ ภาวะล่าเหยื่อจะมีคนหนึงเป็นนักล่าคนหนึงเป็นเหยื่อนะคะ predator and prey นะคะ prey คือเหยื่อนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น งูกับกบ งูเป็นนักล่านะคะ เป็น predator นะคะ กบก็เป็น prey เป็นเหยื่อนะคะ เสือกับกวางเป็นต้น อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ก็คือคนหนึงก็จะต้องได้ประโยชน์เป็นบวก คนหนึงเป็นลบตายเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปที่ 6 ค่ะ อันที่ 6 competition นะคะ ก็คือเป็นภาวะการแข่งขันนะคะ อันนี้เห็นได้ชัดก็คือในสัตว์เนาะลูกเนาะ แต่ว่าจริงๆในพืชก็มียกตัวอย่างเช่นต้นไม้นะคะที่เติบโตในบริเวณเดียวกัน แย่งกันโต แย่งอาหาร ดูดแย่งน้ำกันนะคะเดียวกันนะคะ แล้วก็อันที่ 2 เพรียงหินที่เกาะหินก็คือมันแย่งหินกัน <laughs> แย่งพื้นที่ในการเกาะนั่นเองนะคะ เพรียงหินนะคะเกาะหินแล้วก็เสือกับสิงโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเจอกินอย่างเดียวกัน คือเป็นนักล่าล่าเนื้อเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็มาอยู่ในพื้นที่เดียวกันไงนะคะ ก็เลยเกิดการแข่งขันเนาะสัญลักษณ์ก็คือเป็นลบๆนะคะ ไม่มีใครได้ประโยชน์เลยเป็นแต่เสียกับเสียเนาะการแข่งขันนี่ไม่ดี ต่อไปอันที่ 7 นะคะ อันที่ 7 คือภาวะ antibiosis นะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับพวกจุลินทรีย์ละ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่มองไม่เห็นละ antibiosis นะคะ เป็นภาวะการหลั่งสารยับยั้งนะคะ ภาวะการหลั่งสารยับยั้ง ยกตัวอย่างเช่น แบคทีเรียนะคะ ถูกเลี้ยงร่วมกับเพนิซิเลียมนะคะ เพนิซิเลียมนะคะ เพนิซิเลียม เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมนะคะคนหนึงก็คือโตไปเฉยๆ อีกคนนึงโดนยับยั้งซะงั้น คนนึงเติบโตได้แต่คนนึงเป็นลบนะคะ เสียประโยชน์ก็คือไม่โตโดนยับยั้ง อันนี้ก็เอามาใช้ในการผลิตยาปฏิชีวนะนะคะ นักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำการทดลองหรือทำการวิจัยเนี่ยเขาค้นพบโดยบังเอิญนะคะ ต่อไปที่ 8 neutralism นะคะ จริงๆมีอีกเป็น 10 นะ แต่ขอจบแค่ที่นี้นะคะ ที่ 8 มันเยอะแล้ว neutralism ก็คือภาวะเป็นกลาง ก็คือไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ คือเป็นภาวะที่แบบเฉยๆต่อกันนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นแบบศูนย์ศูนย์ยกตัวอย่างเช่นตั๊กแตนในนาข้าวแล้วก็ไส้เดือนดินเนี่ยอยู่ใครอยู่มันจะกินอะไรก็กินนะคะอยู่ใครอยู่มันอยู่แล้วนะคะเขากินอาหารคนละอย่างนะคะอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ภาวะก็จะเป็นศูนย์ศูนย์เนาะอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ โอเคทีนี้ เดี๋ยวคุณครูขอเอาสติกเกอร์เอาต้นไม้ อะไรมาแปะตรงนี้นิดนึงนะคะสติกเกอร์มาแล้วต้องแบบทำประโยชน์แป๊บนึง สักครู่สักครู่นะคะเอามาวางไว้ข้างตรงนี้ โอเค ตัดเอาไว้มุมล่างขวา โอเคสักครู่ แล้วก็ขอใบไม้อีกใบหนึ่งใบไม้ไว้ตรง ระหว่างกลางจะดีมากนะคะ ตกแต่งให้มันสวยงาม นักเรียนจะได้อยากเรียนนะลูกเนาะ โอเค แล้วก็ขอไอ้เหลืองๆเนี่ยมันน่ารักมากเลย ไม่เอาขอเอาคำว่า verdant นะคะใส่เข้าไปด้วย แล้วก็ซูมให้ตัวใหญ่ๆ แล้วอีกอย่างนึงก็คือส่วนของระบบนิเวศนะคะมันจะแบ่งออกเป็นอีก2ประเภทนะคะ ไฮไลท์หัวชื่อ โอเคนะคะ ทีนี้ในส่วนของ ระบบนิเวศนะคะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆเลยนะคะง่ายมากก็คือเป็นระบบนิเวศบนบก เขียนไปนะคะระบบนิเวศบนบกแล้วก็ระบบนิเวศในน้ำนะคะมีบนบกกับในน้ำแบ่งกว้างมากนะลูกนะ ไบโอมก็เหมือนกันเดี๋ยวเราเรียนหัวข้อถัดไปนะคะเหมือนกันเลยแบ่งบนบกกับในน้ำทีนี้ระบบนิเวศบนบกเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็แตกแขนงออกมาเลยจะมีป่าไม้ มีทุ่งหญ้านะคะแล้วก็ทะเลทรายเนาะแบ่งกว้างๆเป็นป่าไม้ทุ่งหญ้าแล้วก็ทะเลทราย นะคะซึ่งในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตพืชแล้วก็สัตว์เนี่ยแตกต่างกันและก็จะมีในส่วนของ ในน้ำเนี่ยนะคะก็แบ่งออกเป็น3ประเภทเหมือนกัน ได้แก่น้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยนะคะเดี๋ยวครูขอขยับน้ำจืดเอาขยับไม่ได้ลบเขียนใหม่เลยแล้วกันนะคะจะมีน้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยนะคะ น้ำจืดน้ำเค็มนะคะซึ่งน้ำเค็มมีมากที่สุดในโลกเนาะน้ำกร่อยก็คือช่วงที่เป็นพวกป่าชายเลนอะไรอย่างเงี้ยเป็นรอยต่อระหว่างน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะคะ สำหรับวันนี้เนื้อหาของระบบนิเวศก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปรอชมคลิปถัดไปนะคะที่เป็นเรื่องของไบโอมนะคะ สวัสดีค่ะ